เหลือ อ่าอะไร
ครับเอาตัวนี้
ห้าใบหกใบ
ทุเรียนมาถึงแล้วเนาะครับเนาะโอ้ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี เราอิงสาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลนะครับ
เหลือหกใบสุดท้ายครับ
ทุเรียนครับเอามาให้หลวงปู่ได้
เพื่อจะเอาเจ๊กุหลาบ
ลงนะ <laughs> ของดีของดีน้องมุนมากเนี่ยเดี๋ยวหลวงปู่สุขลงนะ หลวงปู่ลงนะให้ใครซื้อทุเรียนชุดนี้ไปรับรองครับโชคดีมีชัย
นั่งนั่งขานี่
<laughs> ทุเรียน ของดีน้องมุนมากครับสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนะครับเด้อ สิบเก้ามีคอนเสิร์ต
คาราบาว
พีเอสคาราบาวครับเต็มวง ครับบัตรแข็งนะครับหนึ่งร้อยบาทบัตรหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเอาครับอย่าลืมมาสนุกสนานกันเด้อ หลังเสร็จพิธีเปิด งานนะครับทุเรียน ของดีหนองบุญมากนะครับก็จะมี ดนตรีเต็มวงนะครับ จากพีเอสคาราบาว
เอาไหมเดี๋ยวหกไหวที่จะฝากเขาไปให้มันกำลังจะไปของหมด
เนื้อ โอเคนะครับเนาะ อย่าลืมครับนี่เดี๋ยวสักครู่หลวงปู่มาครับ
ไม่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 ทันแล้วเดี๋ยวออกมาทัน
ท่านนายอำเภอนะครับก็จะมากราบหลวงปู่ด้วยนะครับเนาะ
เพราะว่า รถกำลังออกไปแล้วเพราะว่ามีไม่อยู่บ้านจะเอาไปให้
ครับ
ไม่ยืนครับนั่งนั่งนั่งยืนนั่ง
ครับถวายเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะตรงนี้โอ้ เรียนน้องบุญมากโด่งดัง ไกล ด้วยบารมีหลวงปู่สุขท่านพระครูท่านด็อกเตอร์พระครู
เดี๋ยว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 อ้าวนี่อีกนี่อีกหลวงพ่อจับมือ
ได้ครับ
อ่า
นี่
อ่ะพอพอครับอย่างนี้ยืนเนี่ย
อ่า
อ้าวดีเด้อครับนี่หลวงปู่
ยืน ยืนเนี่ย คนละลูกอ่ะ
เอาคนละลูกอ่ะ
คนละลูกครับคนละลูก อ่ะกำลังถือไหมมันยืนถือไหมเออ
ครับ
เดี๋ยวอีกครบกันก่อนครบกันก่อนอ้าวคนละลูกอ่า
โอ้ ครับ
ให้ชื่อดังโด่งดังไปทั่วประเทศนะ
จัดเลยเนาะเอาไก่ตัดเจ้าดีเลย
อ่า ตำรวจป่วยบอกว่าอาจารย์รีบมาเลยว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเอาทุเรียนมาถวาย ที่ไหนได้โอ้โหตำรวจป่วยไอเราก็เฝ้ามาติดไปไหนก็ไปเลยไปเลย ตาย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 
เอาเอาทุเรียนมาโปรโมท
เออ
ไอ้หลวง
ใส่
รีบมาเลย
ปู่ลงหน้าให้
รถกลับใส่รถไปคืน
รีบมาเลยว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเอาทุเรียนมาถวาย
ใส่รถเอาสองไอเลยก็ได้ ใส่รถเอาสอง
ถวาย
เดี๋ยวอันน้ำหนักปล่อยโถอันนี้ของของฟาร์มที่ข้ามัน
ครับ
เอาไปให้นายเนาะ
ทำพิธีถวายแล้วครับถวายแล้วก็หลวงปู่คืนให้เสสังคืน
ที่ข้า มีเป็นลูกๆมาเลย
นี่ของของของไม่ไผ่
คืนให้คืนให้ท่านปลัดเอาไป
ไอ้น้ำหนักเขาเขาเก็บ
ของไม่ไผ่ผสมผสมของไม่ไผ่หมดเลย
ให้ชาวบ้าน ซื้อประมูล
ผมไม่ไผ่ครับนายคือบอกว่าความเอ่อสวนนี้อร่อยผมกินแล้ว สวนอื่นผมไม่ได้กินผมไม่ไม่กล้ารับประกันอันนี้รับประกันได้ว่าอร่อย หลวงปู่ฉันได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องมาสักลูกเดี๋ยวเวลาแก้เราเนี่ยได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวปอโซถวาย เดี๋ยวผมประมูลได้เดี๋ยวผมจะให้หลวงปู่ พระอาจารย์ผม เดี๋ยวจะประมูลมันพรุ่งนี้สิบเก้าสิบเก้า
ห้า ห้าห้า
อืม
ครับ
เก้า
เดี๋ยวประมูลได้เราจะมามาถวายครับ
ครับ
อืมครับ
ประมูลก่อนใช่ไหม
ได้ได้ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
นี่ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้กับทางพี่น้องประชาชน ในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ข้างเคียง
อืม
ได้ได้ร่วม ในการ รับทราบแล้วก็ได้นำไปแผ่ไปขยายข่าวกันต่อนะว่าทุเรียนหนองบุญมากของเรามันมันดียังไงมันมันหอมมันอร่อยยังไงเพื่อจะให้เศรษฐกิจให้พื้นที่หนองบุญมากเราได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นต่อไป
ต้อง
อืม
บอกกำนันอยู่
เอา
ต้อง
ท่านปลัดรับรับทุเรียนจากหลวงปู่รับจากท่านพระครู
บ้านอยู่ทาง ครับ ทาง
จ้ะ เดี๋ยวประหลัดได้ประประมูลเลยเอา
เดี๋ยวให้เอาของใส่ไปเลยใส่รถกระสอบไปเลย
เอาเงินไปทำอะไรบอกหลวงปู่
ใช่ใช่
ในส่วน
วัตถุประสงค์
เดี๋ยวยกยกแหพื้นแล้วล่ะตอนนี้
ในส่วนนี้เราจะมีการจัดกิจกรรมงานต่างๆที่ที่เตรียมไว้ก็จะมีการ
เดี๋ยวเราพ้นภาระหน้าที่แล้ว
ประกวด การประกวดทุเรียนการประประกวดส้มตำลีลาประประกวด แข่งขันปอกกิน ทุเรียนนะครับแล้วก็มีการจัดการแสดงของ เยาวชนในพื้นที่ของเราที่จะมามาทำการแสดงในช่วงของวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดครับหลวงปู่ก็เงินในส่วนนี้เราก็จะเอาไปช่วยในเรื่องของการจัดงานด้วยแล้วก็ถ้ามีส่วนส่วนที่เหลือก็จะทำเป็น
มันมีไหม เอ่อ มีน้ำมัน
สาธารณประโยชน์ต่อไปก็จะ
มีน้ำมันแต่ ที่ที่เขาเขาเขาติดแบบกัน
ได้ ทำนำเรียนทางหลวงปู่อีกทีหนึ่ง
ที่ที่สอบหอประชุมนี่พอไหมเงิน
ครับ ซ่อมหอประชุมเบื้องต้นเราใช้ในส่วนของกำลังจิตอาสาของกำนันผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยครับในการไปรื้อฝ้าหรือเพดาน
โอ้ขอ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 แรงกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ครับขอกำลังเป็นเป็นเป็นจิตอาสาทางผู้ใหญ่บ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกันตอนนี้ก็ก็รื้อรื้อฝ้าลงมาเรียบร้อยแล้วครับก็เหลือ
อืม
เหลือเฉพาะที่จะต้อง เคลียร์เรื่องไอ้ลวดอะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็เรื่องหลังคาก็ก็ได้มีมีแผนเตรียมมาไว้แล้ว
อืม อ้าวตำรวจเราเสร็จยังอะตำรวจอะ
ตำรวจยังเซ็ตเลยครับ
ฮะ
ตำรวจแล้วแต่เขาแล้วครับผมไม่ได้เป็นแล้วเขาไล่ออกแล้ว
อืม
เราไปตามงานแล้วไล่ออกตำรวจนอกราชการอยู่นะ
อืม
ต้องไปตามงานกันด้วย
ครับเอาเนี่ยหลวงปู่โปรโมทให้แล้วครับหลวงปู่ปลุกเสกให้แล้วนี่
เงินที่ได้จาก งานเนี่ยนะครับ เอาไปช่วยในงานสาธารณประโยชน์ของของอำเภอของ
ทุเรียนชุดนี้เด้อใครจะ ประมูลใครจะซื้อนี่
ใช่ใช่
ทีมของของพวกเราของพี่น้องในในพื้นที่ครับ
หอประชุมนาไปช่วยกันเนี่ยเราไปพากันไปทำกัน
ครับ
เพราะมันเป็นหนาเป็นตาของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
นายอำเภอเป็นคนบ้านตะจันอำเภอคง
ท่านอาจารย์
ใช่
จะไปบ่อย
อ๋อครับ
ไปพุทธาภิเษก
อ๋อครับ
วันที่เขารอพระพุทธรูป ใจนั่นก็มันมันจะไม่ได้ไปนายอำเภอก็มาแค่นั้น
เพราะ
อ๋อ
เดี๋ยวถวายหลวงปู่ลูกหนึ่งก็การโรงแรมแต่ผมรับผิดชอบเอง
ถ้าไปก็จะได้พากัน
ครับ
อืม
ไม่เป็นไรเอาเอาไปกระบวนการมันถูกไม่เป็นไรต้องไม่เป็นไรต้องเอาเอาไปก่อนกำนันสมบัติ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเดี๋ยววันหลังค่อยมา
โอ้ โอ้อ่า
ไม่เป็นไรเอาไปบอกแม่
เราถวายเลยลูกลูกเลย
มันไม่เป็นไรหรอกประรัดประรัดไม่ต้องไม่ต้อง
เอา
เอาไปไป
กำนันจะมาเดิมให้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้
โอ้ไปประมูลโอ้ไปประมูลก่อนโอ้ครับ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 อ่าเดี๋ยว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 มาถวายทีหลัง
มากินข้าวเหนียวด้วยกันเอาข้าวเหนียวมาจังหวัดเดี๋ยวค่อยไปกำนัน เดี๋ยวค่อยไปครับ ต่อแล้วข้าวเหนียว
ต่อแล้ว
ไปยังไง อยากถวายแล้ว
ครับเดี๋ยวช่วงจะได้ถวายพระทหารหลวงปู่เด้อครับท่าน ดรพระครูอุดมนะครับ มาฉัน พระทหารกับหลวงปู่ด้วยวันนี้ครับ
เหนียวมาถึงบาทเลย วันนั้นจะเป็นเอามาพักอร่อยกินไม่ มันเดือดเข้าไปเดือดเข้าไปเดี๋ยวต้องของไปขอต้องของมาไม่เจ็บ
โอ้ข้าวเหนียวนี่เด็ด
พากันมากินเขาเปลี่ยนเอามากินก็วัด กินไม่เจ็บ แกหลุดจ้ะ
เรียน งานเดี๋ยวจะนำมาถวาย
อันนี้อีกสามวันถึงซุก
สามวันพอดี
สามวันเขาไปเขาไปประมูลพอดีครับ
สามวันสี่วัน
มาตุลาโยมาตุลาโยกินนิมนต์
เดี๋ยวจะลาแล้วพ่อเลยจะกลับนี่
ครับไปประชุมต่อครับประชุมอำเภออีกเนี่ย
เก้าโมง
มีงานทั้งวันทั้งคืนกลางคืน
เมื่อเมื่อวานมีงาน
เดี๋ยวอีกวันวันที่ยี่สิบเอ็ดดีกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดไปทุกวัน
สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด งานทุเรียน
เก้าเก้าก็มีเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
ท่านปลัดท่าน กำนันนะครับนอน เดินทางกลับ รับทุเรียนที่หลวงปู่ เสกลงหน้าให้แล้วเด้อนะทุเรียนสุดนี้ใครจะประมูลก็โชคดีแล้วทีนี้
โยมมาลอยเอาเหนียวไปปั่นได้อะไรบอกกัน เก้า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  อันนี้ก็ลาดนี่ก็มี
ครับเอาเดี๋ยวให้หลวงปู่ได้ฉันภัตตาหารเนาะในช่วงนี้ครับเดี๋ยวค่อยพบกับคลิปต่อไปครับ